ขั้นตอนการกรอกข้อมูล ของพนักงานเฝ้าโหลดโมลาสลงบ่อ 1. เลือกเมนูบันทึกการรับเข้าโมลาส 2. กรอกข้อมูลแบบฟอร์มให้ครบถ้วน 3. เช็คความถูกต้องอีกครั้งถ้ามั่นใจแล้ว ให้กดปุ่มบันทึกข้อมูลได้เลย มีการเก็บเวลาอัตโนมัติรถเข้าโหลดโมลาส ลงบ่อควรทำการบันทึกเลยนะครับ 4. เมื่อบันทึกข้อมูลระบบจะกำหนดรหัสตัวอย่างมาให้ ให้ทำการนำไปเขียนแปะไว้ที่ขวดตัวอย่างด้วยนะครับ 5. กดที่เมนูข้อมูลรับเข้าโมลาส เพื่อจะทำการลงเวลาออกของรถโมลาส 6. เมื่อรถขนส่งโมลาสโหลดโมลาสลงเสร็จแล้ว ให้ทำการกดปุ่มลงเวลาออกเพื่อบันทึกเวลาที่รถโหลดโมลาสลงเสร็จ 7. กดปุ่มตกลงเพื่อยืนยันเวลาออกก็เป็นอันเสร็จกระบวนการครับ